โรงเรียนบ้านหัวนา ขนมแจกเด็กๆ
ข้างในก่อนเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะกล่าวขอบคุณตรงนี้
อ๋อ
ได้ได้ได้
จริงๆแล้วที่ที่คิดไว้ก็คือให้เด็กเสร็จแล้วก็มาเอาไอติมแล้วก็
มันจะได้ไม่ไปแน่นอยู่ในงาน
แออัดข้างใน
ที่มันจะได้เปิด
จะให้กล่าวข้างในก่อนใช่ป่ะ
อ่าพอดีเด็กๆมาไม่พร้อมกันเมื่อกี้
เออนั่นแหละ
อ่า
ถ้าเขามาพร้อมกันจะได้กล่าวทีเดียว
นั่นแหละ
ค่อยๆมากันทีละห้องทีละห้อง
อืม
ไอติมไอติมเอาไว้ก่อนไหมให้ให้ให้
ไม่ไม่ไม่ให้ให้กินไปเลยให้กินไปเลย
ให้กินไปเลยใช่ไหม
กินไปเลยเออจะได้หมดไป เดี๋ยวก็ไปแจกขนมอาจารย์
นี่ขนาดหมอเด็กปหนึ่งปสองมาก่อนเวลานะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เพราะวันนี้สามโรงเรียนเลยนะ
ที่ไหนบ้างคะ
หัวนาทุ่งเรือโคนท่ามังหิน ก็เลี้ยงเนี่ยทีนี้ไอ้นักจัดรายการมันอยู่ไอ้สิงห์คน ลุงแล้วโรงเรียนหนูนะเออเออเออ เดี๋ยวเมื่อเช้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เมื่อเช้ามันก็เลยวิ่งมาเอาบอกอย่างนั้น เองมาเอาเองนะได้ลุง ก็ได้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทุ่งเรือไอ้ท่ามังหินก็ให้ผอมารับ
อ่ะ
แต่ผอป่วยอยู่โรงพยาบาลบอกเดี๋ยวให้ครูมารับที่บ้าน
ก้อนครับ ข้างในครับข้างในครับ ครับแล้วอยู่ข้างในก่อน เดี๋ยวเบรกกล่าวขอบคุณก็ได้นะคะนี่คะ
ตามสบาย
เพราะแถวติดจะยาวค่อนข้างยาว
อ่า
อ้าว ไปออกมา
ดีๆลูก นิ่งนิ่งนิ่ง อาเพชร เดี๋ยวนักเรียนประธานนักเรียนจะเป็นตัวแทนกล่าวนะคะ
อ้าวเริ่ม
อ่าร้องเพลงขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขอ อ่านักเรียนหมดตรง กล่าวคำขอบคุณ
ยืนไม่มีเสียง
หนึ่งสองสาม
พนมมือ
ขอ ขอ อ่ะ
อ่า
นั่งลง ขอบคุณมากๆเลยนะ
อ่า
ไปที่ขนมแล้ว
อืม อืม
กลับห้องเลยครับเจ้าคุณกลับห้องเดินแถวกลับห้องเลยลูก
อ่า อืม อ่าเดินเออ โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
อย่าทิ้งขยะให้เกลื่อนละกันเอาเอาเอา
เดินไปลูกเดินไปข้างหน้าเลยเออ
ไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งให้เกลื่อนเดินแถวมาให้ดี
อืม
เดินมาข้างหน้าเลยลูกเดินไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวได้ลูกเดินเออ
อืม
พูดด้วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะจีนหนูเดิน
มาทางนี้ลูกมาทางนี้เออเออ อืม
พูดด้วย
เดินเดินเดินมาข้างหน้าเลยลูกเดินมาข้างหน้าเลยเออ
อืม เออ
ไปลูกเดินไปเดินไปเออ อ่าอ่าไปเดินข้างหน้ามาลูกเดินข้างหน้าเลยเออเพื่อนเดินมาข้างหลังอ่า เดินข้างหน้าไปเลยเดินข้างหน้าไปเลยเออ
เจมเดินไปเลยสิลูก
เดินข้างหน้ามาเดินข้างหน้าไปลูกเดินข้างหน้าไปเออ เดินข้างหน้ามาเลยเออ เดินเดินไปข้างหน้าเลยเออ
พี่ปหกเข้าไปก่อนเลย
ไปเออไป เดินข้างหน้าไปเลยลูกเดินเดินไปข้างหน้าไปเลยเออเดินข้างหน้ามาเออไปทุกคนลูก เดินข้างหน้าไปเลยเดินข้างหน้าไปเออ คนเล็กเดินข้างหน้าไปเลยเออเดินข้างหน้าไปเออ เพื่อนจะได้เพื่อนไม่ใช่เลยถามว่า
ไม่เป็นไร
อ่าเดินเลยเออ ไอ้คนเล็กเดินข้างหน้าไปเลยลูกเดินข้างหน้าไปเลย
ไม่น่ารักอย่างนี้
เออ คนเล็กเดินข้างหน้าไปเลยเออ เดินขึ้นหน้าไปลูกเออ เดินขึ้นหน้าไปเลยลูก ครับครับเจ้าที่เรียบร้อยนะ เดินขึ้นหน้าไปเลยลูกเออ
ไปห้องเลยลูกไปห้องเลย
กลับห้องเลยลูกอ่า
ได้ทุกคนนะลูก เดินขึ้นหน้าไปลูกเดินขึ้นหน้าไปเลยเออ ขึ้นหน้าเลยลูกขึ้นหน้าเลยเออ เออ เดินขึ้นหน้าเลยลูกเดินขึ้นหน้าเลยเออ ไอ้ตัวเดินขึ้นหน้ามาเลยลูกเออ เดินขึ้นหน้ามาเลยเออเยี่ยมเลยครับพี่ถาม คนนั้นเดินขึ้นหน้า เดินขึ้นหน้าไปเลยเดินขึ้นหน้าไปเออ เออ เดินขึ้นหน้าไปเลยลูกเดินขึ้นหน้าไปเลยเออ เออ ขึ้นหน้าไปเลย ไปลูกไปเลยไปเลยเออเดินขึ้นหน้าขึ้นหน้าเออ อ่า มาที่แกอ่า ไปคนแรกอยู่เดินขึ้นหน้ามานี้เออรับเออ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
อ่า
ไกลมาก่อน
คนไกลมาก่อน
ไกลมา
คนใกล้มาทีหลัง
สวัสดีครับเจ้าภาพสวัสดีครับ
อ่าแจกขนมเลยแจกขนม
แจกแจกเลยแจกเลย
อ่าเดินหน้าเลยลูกอ่ารับเลย อ่า แล้วเราที่เราอยู่ตรงไหน
ครับครับครับ
อ่าไปลูกไป นั่นแหละคุณเข้าไปเลยเข้าไปอยู่ ถ้าคุณเข้าไปอยู่วางกลางนี่ก็ได้เออ
น้อยอย่างนั้นเลย
เดินขึ้นหน้าเลยเดิน
ไวเลยเออไปเลยอะไร
เออ
เดี๋ยวบอกใครจะกินไอติมมารอบนึงนะเอาขนมไปเก็บ
เดินขึ้นหน้าไป
หน้าเลยหน้าเลยไปเดินหน้าไปเลย
ห้องก่อน
หมดจานในครัวหมดจานลูก
ทำไมเหลือเยอะเลย
ทำไมเหลือ
อ๋ออนุบาลไม่มาค่ะ
อ๋ออนุบาล
อนุบาลไม่ได้มาสี่สิบคน
ไม่ สี่สิบคนใช่ไหมเอางั้นนับ นับ
นับน้ำฝากไว้เลย
นับนับนับมันไปสี่สิบชิ้น อ่านับสี่สิบชิ้นแล้วก็ฝากไว้
เดี๋ยวหนูเอาฝากพี่ๆน้องอนุบาลไป
น้องอย่าวิ่ง
ทีนี้เดี๋ยวก็ไปเลี้ยง อ่าไปต่อตอน เด็กไม่ได้มาก็นับไว้เท่ากับเด็กทำไป
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยยังไม่ได้มาเอา
ค่ะ ใครยังไม่ได้รับไป
อ่าใครยังไม่ได้มารับลูก มาเอาเลยลูกเดี๋ยวมามาหมดเลย
แล้วไปไหนมา
ยังไม่ได้มาเอายังไม่ได้มา
มาที่ลูก อ๋อน้องอามาลูก
อืม
ได้แล้วค่ะโอเคกินค่ะ
เออ
แล้วนั่นตักเองเลย
สี่สิบชิ้น <laughs>
แล้วปิดเทอม
อ้าวใครยังไม่ได้มาเร็ว อ่า
อ่า
เอาคนละอัน
อ่า
ให้ครูตักให้เลย
<laughs>
เอาด้วยเอาด้วยไหมเอาด้วยป่ะ
อ่า
อ้าวขอบคุณครับ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ามาเอามากันน้องเรามามาต่อคิวนี่
อ่าพอแล้วอ่า
มาจะมาต่อคิวนี่
อ่าขอบคุณค่ะ
ใครจะมาเอามาต่อคิวมา
ข้าวชา เกิด